ในกาเอกาทศเทพถึงพระอารมณ์เวลานั้น
พ่อเจ้าอา
ออกสองฉาก แก่เลย พระอนุรสสุคน
ถวายบังคมไปค่ะ
เจริญสุขเถิด หลานของพระเจ้าอา ด้วยการนี้ พระเจ้าอาดีใจนัก ที่ได้พระอนุรสสุคน คอยมาชุบเลี้ยง เจ้าเอง มีกิริยาเรียบร้อย รูปร่างหน้าตาก็งดงาม อะไรกันครับคุณพี่ กระเป๋าได้ครับเดี๋ยวเอาให้ ได้ครับได้ครับพี่ครับ ครับผมครับโอ้ขอบคุณครับมารยาทเรียบร้อยน่ารักจังเลย ให้ผมเหรอครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวกลับบ้านไปเมียตีตายเลยเนาะ ครับผมโอเคนะฮะ ด้วยการนี้20 ปีผ่านไป พระเจ้าอา ยังคงมีเรื่องที่ค้างคาใจณตอนนี้คงถึงเวลาแล้ว ที่จะต้องปลด การจองจำเขตพระราชฐาน ของเจ้าเวียด ที่เป็นเวลาถึง20 ปี ทหาร
รับด้วยเกล้า
นำเจ้าเวียดขึ้นเฝ้าข้าพเจ้าณบัดนี้
ได้พะยะค่ะไอเวียดขึ้นฟ้าไว้
ขอเดชะทรงโปรดเกล้า พระองค์เอกาทศรส ปัดนี้ก็จะได้จองจำ แต่วันนี้พระองค์ท่าน ได้กลับเบิกตัวข้าพเจ้าออกจากสถานคุมขัง มีเจตนารมณ์เช่นไรหรือพะยะค่ะ